แซ่บว่ะ
จะได้ไปตัด เดี๋ยวไปตัดคลิปให้อีก ที่เราถ่ายกับพี่ต่ายไปก่อนได้เลย
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะไปตัดให้เฮียแกว่าเขาจะขอลงประมาณ 2 ทุ่ม ไปตัดคลิป เอาใหม่ครับ
มาใหม่ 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 นี่ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
ผิดพลาดทางเทคนิคครับ มาใหม่ครับ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง ยังไม่ใครคอมเมนต์เนาะ
เดี๋ยวถ้าผมผอมผมก็หล่อเหมือนพี่บุญเติม ผมขอเวลาสัก 3 เดือนอ่ะ เดี๋ยวผมจะหล่อเท่าพี่บุญเติมให้ได้
ผมให้ 2 เดือน
ทำไม โอ้ น้อยไป
อ๋อ เนี่ย 1 เดือน
โอ้โห
เอาเหรอ
น้อยไปไม่ได้
น้อยไป
10 โลเลย
เมื่อก่อนผมก็อ้วนนะ
โอ้ ส่งดาวให้คุณ 100,000 ดวง จริงเหรอ เฮ้ย จริงเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
หรือพิมพ์เอาอ่ะ ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจ
น่าจะพิมพ์เอาแหละเออ
พิมพ์เอา
น่าจะพิมพ์เอา
100,000 ดวงเท่าไหร่
ไม่รู้ จัดมาพี่
จัดมาพี่ครับ
น่ากินจังเลยครับ บุญเติมอะไร บุญเติมอะไรนะ บุญเติม บุญเติมหำอะไร โอ้ย หล่อแพ็คคู่ น่ารักมากครับผม หิวแล้ว ได้แล้วบ่เขา แล้วเราบ่ ผู้ใดหิวเกาเขามาเตรียมไว้ก่อนเด้อ นี่กินไปนำกันนี่ จ้ำเบะลงนำกันนี่ หน้าจอนี่ จ้ำมาคักเลย เอาเขามาจ้ำ เอาเขามาจ้ำ
ปิดไว้อีกทีก็สุกแล้ว
อย่าคนมากเดี๋ยวมัน
มันเละ
มันจะเละ ใช่ มันจะเละ
หิวแล้วเหรอ
หิวแล้ว
รอแพ็คคู่นะ อ่านแล้วนี่หว่า
ข้าวรอแล้ว เยี่ยมมากเลย ทำหยังกินเนาะไอ้บุญเติม
ผัดเผ็ดปลาช่อนครับ
ผัดเผ็ดปลาช่อน
แต่ใส่กะเพราด้วย
ใช่
ดูดิ
ปกติจะมีบักมะกรูด
มะกรูดแม่งขี้เกียจ
กับพริกไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไปผัดเผ็ดปกติตามปกติแล้ว
ไม่รู้อะ
ผัดพริกแกงใช่ไหม
สูตรผมคือเอาแบบขี้เกียจไง ขี้เกียจ ขี้เกียจ
สูตรบุญเติมครับ เอาอะไรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง
กระเพาะ กระเพาะอะไรครับ น่าทานจังเลยค่ะ
ปิดได้นะปั๊บ นี่ถูกแล้ว ใส่กะเพรา
โอ้ย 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 ปักในเมื่อกี้
อ๋อ
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วเนี่ย ใส่กะเพราแล้ว ปิดแก๊ส เอ้ย ปิด ไอ้ ปิดเตา ใส่กะเพรา
ปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
โอเค
นะ นี่แหละ
น้ำลายไหล
อื้อหือ หอม
น้ำลายไหล
หอมฉุยๆ เลย
อะไรหอมฉุย
หอม หอมมาก
หอมฉุนๆ หอม
หอมฉุยๆ
หอมฉุยๆ เหรอ เอาเป็นภาษาที่บ้านมันหอมฉุยๆ เหรอ
เปล่า จำเข้ามาที
เป็นภาษาใครหอมฉุยๆ น่ากินจัง
คนใช่ไหม
คนหรือเปล่าครับ คนหรือพี่บุญเติม ไอ้กิ๊บไปไสนอจ้า กฤษณาเพิ่นไปเตะบอลครับ มื้อหั้นก็เตะบอลนำกันแหละครับ ฮอตมากำลังเตรียมตัวอาบน้ำครับผม
คนไปคนมาเนี่ยปลาเละนะ
เละดิ
เดี๋ยวให้ดู
น่าอร่อย
ดูนะ เป็นไง แซ่บ
โอ้โห
ดูดิ โอ้ยนะ เอ้ย
มักสีผมเจ้า นี่ละ สีผมผมบ่ นี่บ่ครับ ผมสิตัดออกแล้วย้อมใหม่อยู่ครับ มันเป็นย้อมพอกระเทินครับผม ชอบกะเพรา ใช่ครับ พี่บุญเติมแกเคย เขาเรียกว่าอะไร เล่นกล้ามมาก่อน เพิ่นเคยเล่นมาก่อน เห็นแล้วหิวข้าวเลย เตรียมเลยจ้ะสาวๆ กินเปียวข้าวมา <coughs> นั่งดูไลฟ์สดกินไปพร้อมกันกับเชฟบุญเติมนะครับ อร่อยแน่นอนครับ เลาะหมดแล้วมั้ง เลาะหมดแล้วมั้ง <coughs> คืออะไรครับผม ขอโทษ ผมไม่เข้าใจ เละหรือเปล่า เลาะว่าซั่น น่าจะเละเนาะ เละหมดแล้วมั้ง ยังไม่เละครับ ยังไม่เละ พอดีครับ อร่อยครับ หอมกรุ่นๆ เลยครับ ขอกินให้ขนรีบมาเลยครับ ผัดอะไรครับ ผัดเผ็ดปลาช่อนครับผม วันนี้ไม่มีใครมาหา
ไปไหนหวานค่ะ
จองตั๋วรถอยู่ บ่แท้บ่ เป็นตาแสบเนาะ เป็นตาแสบครับ แสบครับ แสบ หาอะไรพี่
เอาได้ได้ได้
ได้ยัง
ได้ได้ได้
เอ๊ะ เหงื่อไหล เหงื่อไหล ผมก็ไม่ได้ไหลใส่หม้อนี่ ก็อยู่ตรงนี้นี่ อยู่คนละที่กัน
เดี๋ยวเอาถ่านนี้มันเล็กไป เอาถ่านนู้นเนี่ย เปลี่ยน สับเปลี่ยนครับ ไม่ได้ถ่านนี้
มืดแล้วครับ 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 เปิดไฟเรียบร้อยหมดแล้วครับ มืดแล้ว
อันนี้พอดีเป๊ะ อันนี้พอดีเป๊ะเลย อันนี้คือถอดปลั๊กได้ยังไง
ยัง ให้มันดับไปก่อน
มันดับเองนะ
ไม่เป็นไร ก็แค่เสียบปลั๊กไว้ก่อน มันดับ อันนี้คือจะเทใส่เลยใช่ไหม
ถืออย่างนี้
โอเค
ดูนะ ถือดีๆ นะ ระวังร้อนนะ
โอเค โอเค อ่ะ
หนักไหม หนักไหม
ไม่หนัก ไม่หนัก หนักกว่านี้ก็เคยยกมาแล้ว
เหรอ ยกอะไร
หมายถึงหม้อ
อ๋อ หม้อ นี่
เออ
เป็นไง เดี๋ยวก็ ไลฟ์แป๊บเดียวนะรอบนี้เพราะเมื่อกี้มันขัดข้อง ก็เดี๋ยวไปติดตามตอนกินเลยครับ เดี๋ยวผมไปกินเนี่ย
ไลฟ์สักหน่อยก็ได้
ลองสักหน่อยก่อนเอาวางก่อนงั้นนะ
ไลฟ์สักหน่อยก็ได้ อยู่กับผู้ชมหน่อย ไลฟ์สักหน่อยก่อน
ไลฟ์ไปหน่อยเลย
โอเค อันนี้ถอดออกได้แล้วตัก
อ๋อพักก่อนเลยนะ
โอเค อุ้ย
ต่อเลย
โอเค ก็พูดกับแฟนคลับไปก่อนเด้อ
อ๋อโอเค ครับครับเดี๋ยวผมเก็บเตาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจับเองร้อนเอง
ครูบา ไม่ใช้ stand-in มีใครเข้าห้องน้ำไหม
มี
มีดิใครอ่ะ
แวบตึ๊ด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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงเก็บของก่อน เก็บของก่อนนะ
ใคร นี่นะ
โอ้ตกใจ
ก็แหละขอ location หน่อยครับ เดี๋ยวส่งให้แป๊บหนึ่งเชฟเติมครับกลิ่นหอมมาถึงกรุงเทพไอ้ยะ เดี๋ยวผมอ่านไม่ค่อยเห็นเลยกลิ่นหอมทะลุจอจริงไงหิวข้าวเด้โอ้กินเลยครับจำเบะจำเบะใช่ไหม
เอาเก็บเลยหมาเลยนะ
อืม
หมามันเป็นกิน กินของแรกมาเลย
กินแล้วครับ หมากินแล้วแม่ ปึ๊บ เดี๋ยวย้ายจนเหยียบปลั๊ก ปั๊บ ถือเองดีกว่างั้น เอาละ อ๋อเหนื่อย ปึ๊บ ตอนนี้ก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยถ่าย เดี๋ยวค่อยถ่ายเนาะ ก้านใบกะเพราอร่อยไหม ไม่รู้ไม่เคยกินครับ ปิดห้องน้ำเนี่ยจะอ้อปิดแล้วครับ โอ้ยน่ากินจังเลยค่ะ โอ้ยขอบคุณมากครับ กรูด
สายใบ
สายใบใบกะเพราไม่ใช่ใบอันนั้น คนละใบคนละใบ เดี๋ยวสักพักก็ลงไลฟ์ไปถ่ายคอนเทนต์การกิน ตอนทำไลฟ์สด แต่ตอนกินไปเจอที่ช่องเนาะ โอเคก็ได้เวลาสมควรแล้วผมไปถ่ายตอนกินก่อนเนาะเดี๋ยวเจอที่ช่องบุญเติมหลอยซี่ Channel บายบายครับ สวัสดีครับ